ป่าไหม
โดนของไม่โดนก็เป็นอย่างนี้แหละ เราไม่ใช่
ไม่เคยมีใครดีไง
คนดำหมองขนาดนี้มีหมองเลยอะดำเป็นหมองเลย
ก็ไม่มองได้ไงก็ตากแดดแล้วก็ไม่ใส่อะไรเลยอะ
มีแต่คนว่ามีแต่คนทัก
โดนของอีกไง
ก่อนว่าหล่อว่าพี่แดงเดี๋ยวนี้ดำไม่หล่อไปเลยอ่ะ ก่อนนี้พระเอกสรพงษ์ชาตรีอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่หล่อ เดี๋ยวนี้ตะคงไม่หล่อไปแล้ว เดี๋ยวพอมันแน่นค่อยเอาออกไป นี่แหละอาหารเฟรชอาหารเฟรช
ต้องกระจายกระจายเกลี่ยกระจายหรือเปล่านะเนี่ยกระจายเนี่ยกระจายไม่กระจายนะให้โดนน้ำ
เดี๋ยวกันสิ มันนี่มันสั้นมันต้องหาอะไรยาวๆมาเขี่ย เดี๋ยวเอามาทำตรงนี้ก็หา
นึกถึงผำเลยวะ นึกถึงผำอะ
ถามบ้านไอ้บิ๊กเพียบเลยไปเอาไหมล่ะ ไม่รู้จะเอาอะไรไปซ้อนมันบอกไปซ้อนเลยห้องเหมือนกันนะ
หรอ ผำมาปล่อยล็อกช่องนึงเนาะ
อยู่ในสระ เต็มสระมันเลย
โปรตีนอย่างสูงอะนะ
มันแกงกินได้นะ
เออแกงกินได้แม่เขาก็แกง